ครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดัง อำเภอเมืองลำพูนนะครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับ ตอนนี้ที่หน้าร้านเขามี ซาลาเปาด้วยนะครับ ขนมจีบซาลาเปา
มีทรงเล็กตุ๋นโต๊ะลงรถหนึ่ง รับน้ำอะไรดีคะ
นี่ ซาลาเปาแม่นวลจันทร์นะครับ นี่ครับ อยู่ในซิงค์แบบนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับ อำเภอเมืองลำพูนครับ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวด้านในกันครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นต้นลำไยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นอะไรนี่เป็นลำไยใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ลำไยนี่โต๊ะสี่
นี่ครับในหม้อนี่เป็นลำไยนะครับ
มีลำไยป้าจะต้มอยู่ในนี้
อ๋อ
แล้วพอดีมันใส่ให้แขกไม่ทั่วถึงก็เลยเอาออกมา
อ๋อจะอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อครับ ครับใส่ลำไยเข้าไปหมูตุ๋น
อันนี้ตรงไหนไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับผมสั่งซาลาเปามา ทานด้วยเพราะที่หน้าร้านมีซาลาเปาด้วยอันนี้เป็น นี่ครับ เผือกกับ แปะก๊วยครับ น่ากินเดี๋ยวลองชิมก่อน อร่อยครับ อันนี้เป็นไส้หมูสับนะครับผม หมูสับไข่เค็ม นี่นะครับหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนี่คือ เนื้อลำไยเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยครับแล้วก็อีก ชามหนึ่งเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นทรงเครื่องนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นทรงเครื่องนะครับ ครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นทรงเครื่องก็มี ลำไยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันครับครับ ตอนนี้ TheGuidelanna อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะครับวิธีการมาร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนี่นะครับเราอาจจะเดินข้ามมาจากวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ หัวมุงท่าสิงห์นะครับเดินทะลุมาเลยครับอย่าง ในคลิปเนี่ยนะครับ ถ้าเราเดินทะลุเข้ามาเนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ จะถึงร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยครับ อยู่นี่ครับร้านนี้ ร้านดังนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ใส่ลำไยด้วยใส่เนื้อลำไยนะครับ ถ้าหาข้อมูลการท่องเที่ยวของ จังหวัดลำพูนก็จะต้องมีนะครับร้านนี้แวะมาชิมกัน หรือว่ามาอีกทางคือข้ามสะพาน ตรงทางที่จะเลี้ยวเข้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับแล้วก็ยูเทิร์นมา จะอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะจริงๆแล้วคืออยู่ฝั่งตรงข้ามวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ